ลูกสาวโตขึ้นมาสถานะดีเป็นไฮโซ เป็นเซเลบฉีดลิปด้วยนิดหน่อยขออภัยไม่ได้ว่าอะไรนะฮะไม่ได้ผิดโอเคอ่าจริงไม่ต้องฉีดก็ได้แต่ประเด็นก็คือว่านี่ก็ลูกไปเจอหนุ่มหนุ่มก็โอเคไม่ได้ผิดอะไรบังเอิญพ่อเนี่ยอาจจะชั่ว คราวนี้ทำไงดีอะถ้าคุณเป็นนักฟุตบอลชื่อดังแล้วคุณอุตส่าห์เลี้ยงลูกมาอย่างดิบดีโตขึ้นมาไปหลงรักผู้ชายซึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เป็นลูกมาเฟียชั่ว ทำไงอะเป็นลูกไอ้หมอเนี่ย สตีเวน Gerrard เนี่ยนะครับเป็นนักฟุตบอลชื่อดังซึ่งเคยเล่นให้กับทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลนะครับคนไทยน่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าคนไทยครึ่งประเทศเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลครึ่งประเทศเป็นแฟนบอลแมนยูนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าอุตสาหกรรมพรีเมียร์ลีกมันผูกขาดอำนาจเหนือตลาดบนแผ่นดินไทยได้ขนาดนี้ได้อย่างไรนะฮะแต่ว่าก็แดงเดือดทั้งแผ่นดินนะฮะเมืองไทยนะฮะซึ่งผมก็เคยเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลในยุคของปีเตอร์เบียสลีย์กับจอห์นบาร์นส์แล้วก็เอียนรัชแล้วก็จอห์นออดริชแต่ว่าเสร็จแล้วผมโดนอเมริกาล้างสมองจนผมกลายไปเป็นแฟนบาสของแลร์รี่เบิร์ดแล้วก็ไมเคิลจอร์แดนแล้วก็อลอนโซมอร์นิงแล้วก็ชิคิลโอนีลแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรกลับมาที่กลับมาที่เรื่องของฟุตบอลก็ข่าวนี้เกี่ยวกับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษแล้วก็ professional footballer ของลิเวอร์พูลไม่มีอะไรมากที่วันนี้ทุกคนแสดงความเป็นห่วงก็คือว่าลูกสาวของสตีเวน Gerrard เนี่ยนะซึ่งเป็นนางแบบ ไอ จี แล้วก็เป็นเซเลบไฮโซแล้วก็เป็นหญิงสาวน่ารักน่าเอ็นดูซึ่งไปหลงรักหัวปักหัวปั๊มลูกมาเฟียฮะที่เขาเป็นห่วงกันก็คือว่าเขาไม่ได้เป็นห่วงลูกของ Gerrard แล้วฮะเพราะว่ารายนั้นก็คงจะกู่ไม่กลับแล้วนะฮะแต่ว่าเขาเป็นห่วงว่า Gerrard เองเนี่ยเหมือนกับจะถูกดึงเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรม ต่างๆของพ่อของว่าที่สามีและที่ผมต้องใช้คำว่าว่าที่สามีเพราะว่าคือเรียบร้อยแล้วนะฮะคือตอนนี้เธอเนี่ยตั้งครรภ์แล้วนั่นนั่นคือลูกของ Gerrard นะฮะผมเข้าใจท่านผู้ชมคิดอะไรอยู่เวลาเห็นภาพนี้ผมคิดว่าทำไม Gerrard มันยังดูยังหนุ่มขนาดนั้นวะทำไมมันมันหล่อได้ในยามแก่ขนาดนี้ คือเราทุกคนดูสตีเวน Gerrard มาตั้งแต่เรายังยังหนุ่มอะแต่ตอนนี้เราทุกคนเนี่ยแก่กว่าสตีเวน Gerrard หมดแล้ว Gerrard นี่ยังหนุ่มอยู่เลย anyway ปัญหาก็คือว่าลูกเนี่ยไปท้องแล้วก็โพสต์ลงใน ไอ จี ด้วยนะฮะ Steven Gerrard's daughter Lily Lily Gerrard อายุ ยี่สิบ ท้องแล้ว ซึ่งดีนะฮะวันนี้เราไม่ได้เป็นห่วงตัวสุภาพสตรีนะเราเป็นห่วงสตีเวนเพราะว่าคนไทยเราเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลกันสตีเวน Gerrard เนี่ยเขามีลูกอายุ ยี่สิบ ปีเป็นสาวสวยซึ่งไปหลงรักผู้ชายซึ่งมีชื่อว่า Liam Byrne คราวนี้ sins of the father บาปของผู้ซึ่งเป็นบิดาได้รับการส่งต่อมาถึงรุ่นลูกคราวนี้บังเอิญ Liam Byrne เนี่ยซึ่งตอนนี้นะฮะเป็นคนซึ่งจะมีโอกาสที่จะเป็นพ่อแล้วนะฮะเพราะว่าทำลิลี่ Gerrard ท้องเนี่ยนะฮะ ลีเบิร์นเนี่ยว่าที่สามีเนี่ยนะฮะหรือว่าที่บิดาของบุตรของลิลลี่ Gerrard หรือว่าที่บิดาของผู้ซึ่งจะเป็นหลานของสตีเวน Gerrard อดีตนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลเนี่ยบังเอิญปัญหาก็คือว่าคนซึ่งเป็นพ่อของลูกของลิลลี่ Gerrard เนี่ยมีชื่อว่า Liam Byrne แล้ว Liam Byrne เนี่ยตอนนี้อยู่ในคุกฮะอ่ะอันนี้ยังดีก็คือว่าตัวพ่อของเด็กคนนี้ซึ่งอยู่ในอัลตราซาวด์เนี่ยนะฮะขออภัยต้องพูดถึงเด็กนะฮะ เสียมารยาทนิดหนึ่งตัวพ่อของเด็กคนนี้ซึ่งอยู่อยู่ในอัลตราซาวด์เนี่ยตัวพ่อของเขาเนี่ยเขายังไม่ได้อยู่ในเรือนจำนะฮะแต่ปู่ของเด็กคนนี้ Liam Byrne เนี่ยตอนนี้อยู่ในเรือนจำฮะถูกสั่งจำคุกอยู่ห้าปีครึ่งข้อกล่าวหาคือเตรียมวางแผนในการสะสมอาวุธปืนอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายประเด็นก็คือว่ามันมีคีนาฮานคาเทลเจ้าพ่อมาเฟียเนี่ยคือ Liam Byrne คราวนี้บังเอิญ Liam Byrne เป็นปู่ของเด็กคนนี้ซึ่งอยู่ในภาพอัลตราซาวด์ Liam Byrne เนี่ยก็จะเป็นคนซึ่งสตีเวน Gerrard ถูกดึงเข้าไปอยู่ในเครือข่ายด้วยในอนาคตในเวลาที่ Liam Byrne ออกมาจากเรือนจำซึ่งอีกไม่นานเองปัญหาก็คือว่า Liam Byrne ติดคุกแค่ห้าปีครึ่งฮะนั่นคือปัญหาครับ ตอนที่เลียมติดคุกเนี่ยลูกชายเนี่ยแสดงความยินดีด้วยนะฮะบอกว่าดีที่ติดคุกจะได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปแล้วจะได้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติผมเข้าใจว่า story เนี่ยมันมีความหมายตั้งแต่แรกตรงที่ว่า Gerrard เนี่ยเขามีลูกตั้งแต่เขายังหนุ่มนะครับแล้วก็ Gerrard เองก็หน้ามนแล้วก็หล่อเหลาแล้วก็เท่แล้วก็เป็นคนดีนะฮะแล้วก็ไปคบผู้หญิงซึ่งก็สวยนะฮะโอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีใครว่าหรอกเป็นเรื่องปกตินักฟุตบอลในอังกฤษคบผู้หญิงซึ่งมีหน้าตาสวยงามหุ่นดีอะไรเงี้ยเสร็จแล้วคบไปคบมาปรากฏว่าก็รักจริงมีลูกด้วยกันก็ตั้งใจเลี้ยงลูกลูกสาวโตขึ้นมาสถานะดีเป็นไฮโซ เป็นเซเลบ ฉีดลิปด้วยนิดหน่อยขออภัยไม่ได้ว่าอะไรนะฮะไม่ได้ผิดโอเคอ่าจริงไม่ต้องฉีดก็ได้แต่ประเด็นก็คือว่าเนี่ยก็ลูกไปเจอหนุ่มหนุ่มก็โอเคไม่ได้ผิดอะไรบังเอิญพ่อเนี่ยอาจจะชั่ว คราวนี้ทำไงดีอะถ้าคุณเป็นนักฟุตบอลชื่อดังแล้วคุณอุตส่าห์เลี้ยงลูกมาอย่างดิบดีโตขึ้นมาไปหลงรักผู้ชายซึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เป็นลูกมาเฟียชั่ว ทำไงอะเป็นลูกไอ้หมอเนี่ย <laughs> ที่ผมถามท่านผู้ชมคือถ้าคุณเป็นสตีเวน Gerrard คุณทำไงห้ามได้ไหมไม่ได้สายเกินไปแล้วท้องแล้วมีบริวารซึ่งสั่งเก็บผู้ซึ่งร่วมเป็นปู่ให้กับหลานคนเดียวกันก็ไม่ได้ ผิดจรรยาบรรณอีกก็คือว่าคุณหวังดีจนถึงขั้นที่คุณจะเก็บมาเฟียซึ่งอาจจะมีอิทธิพลไม่ดีต่อลูกสาวซึ่งจะไปเป็นลูกสะใภ้ไม่ได้เพราะว่าเก็บไปเก็บมามันกลายเป็นค่อยๆเป็น in-law กึ่งๆสายเลือดเดียวกันไปแล้ว ผมมีข้อสรุปนะฮะว่าในกรณีนี้สายเกินไปแล้วนะฮะ วันนี้วงการคนดีเราสูญเสียสตีเวน Gerrard ไปละ It is the end for him as we know it.
เสียลิลลี่ให้กับ ลีไม่เป็นไร แต่เสียตนเองให้กับเลียม The end of Liverpool Steven Gerrard. It's too bad. ในขณะเดียวกันถ้าคุณติดตามข่าวสารเกี่ยวกับไฟไหม้ป่าในสหรัฐ ผมคิดว่ามันก็มีเว็บซึ่งคุณอาจจะต้องตามเพื่อที่จะเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นกับคนในแวดวงบันเทิง ซึ่งบ้าน เรือนหลังโตๆก็อยู่ที่นั่นทั้งนั้น ถ้ามาดู Radar Online ซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวบันเทิง ซึ่งอยู่ในเครือบริหารเดียวกันกับ National Enquirer เนี่ยก็มีหลายเรื่องเกี่ยวกับดารานักแสดง ประเด็นนี้ Rage grows over wasteful and smug Hollywood millionaires including Kim Kardashian who flaunted water conservation rules to tend to their huge garden โอเค ก็เป็นดราม่าเรื่อง แต่คิมเคเขาก็พยายามช่วยเหลือคนเต็มที่นะ คิมเคและครอบครัวในรอบนี้ก็พยายามช่วยเหลือคนในพื้นที่อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนอันนี้ที่มีภาพของซาร่ามิเชลเกลเลอร์อดีตดารานักแสดงชื่อดังจาก Cruel Intentions ที่เล่นกับไรอันฟิลิปเป้กับรีสวิเธอร์สปูนในเรื่องนั้นเนี่ย เธอเสียบ้านของเธอด้วย ก็เดนิสเควดด้วยนะฮะ ไฟไหม้บ้านของเขาด้วยซาร่ามิเชลเกลเลอร์เป็นเป็นดาราระดับตัวท็อปมาตั้งแต่สมัยที่เธอรู้จักกับเฟรดดี้พรินซ์จูเนียร์นะฮะเฟรดดี้พรินซ์จูเนียร์กับซาร่ามิเชลเกลเลอร์ก็แต่งงานแล้วก็อยู่กินกันมาเป็นเวลาน่าจะ สามสิบ สี่สิบ ปีได้มั้งนะฮะยังรักกันอยู่ ก็ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่คู่ในฮอลลีวูดซึ่งไม่เลิก แล้วก็ปรากฏว่าบ้านก็ไฟไหม้ไปด้วยในรอบนี้ก็ต้องย้ายไปอยู่ในโรงแรม อ๋อ ไอ้ดราม่าของเว็บไซต์นี้มันพยายามหาเรื่องว่าทำไมดาราไปอยู่ในโรงแรมแพงๆ โรงแรมแถวนั้นมันก็แพงเท่านั้นแหละ เขาก็มีตังค์ไปอยู่โรงแรมแพงๆนะฮะ Bel Air Hotel นะฮะ ไมเคิลคีตันนะฮะ อดีตพระเอกแบทแมน ทอมมี่ลีด้วยนะฮะ มือกลองชื่อดังของโลก อดีตสามีของแพมแอนเดอร์สัน ก็โอ้โห รอบนี้มันไม่เหลือจริงๆ ผมคิดว่าดาราแต่ละคนเนี่ยควรที่จะพิจารณาในการไปสร้างบ้านที่มลรัฐอื่น ซึ่งไม่ได้มีภัยธรรมชาติเช่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอเรกอน เท็กซัส วอชิงตันนะอยู่ที่มลรัฐวอชิงตันเนี่ยแหละ น่าจะ work สุดมั้ง หรือไม่ก็โอเรกอน มันก็ไม่ได้ห่างจากแคลิฟอร์เนียมากนัก แล้วก็ขับรถเข้าออกก็สะดวกด้วยนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วถึงเวลาก็ไม่ต้องมานั่งกลัวว่าจะมีไฟไหม้ป่าที่โอเรกอนหรือวอชิงตัน แล้วก็ไม่มีmudslide ด้วย ไม่มีแผ่นดินไหวด้วยนะฮะ